สวัสดีครับพบกับเราช่องพรามซับน้องชมพู่นะครับ วันนี้ พาเจ้าตัวเล็กนะครับน้องออนิวนะครับมา ลงแชมพูให้น้องชมพู่นะครับ วันนี้เพิ่งตัดผมเสร็จนะครับ ตัดผมเสร็จก็อยากอาบน้ำให้กับน้องชมพู่นะครับ นี่มาตรงหัวด้วยลูกตรงหัวด้วย เอานิ่ง ดูนะครับชมพู่ก็นอนให้อาบอย่างสบายใจเลยนะครับ ถูแรงๆเลยวะ อยากแต่อาบให้ช้างอะถูไม่มีแรงเลย
นั่นแหละแต่ไอ้นี่
เอา นะครับ เจ้าตัวเล็กของเรานี่ถูแบบนี้เดี๋ยวพ่อทำให้ดู เนี่ยทำแบบนี้ เอา
อ๋อ
ถูแบบนี้
อ๋อ และ
นี่นะครับ เอา มาทาขนตานะครับ นี่ครับบำรุงขนบำรุงผิวเขาด้วยครับเอา มานี่ เอาเด้อ เอานิ่ง เอาทาให้ช่างวะ ดูนะครับตัวเล็กของเรานะครับ เอา ถูแรงๆหน่อยวะ เนี่ยตรงตาด้วยลูกตรงตานี่ มองหน้าหน่อยยิ้มด้วย นี่ครับ ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับวันนี้ ตัดผมครับเตรียมจะไปถ่ายรูปนะครับ ลุกขึ้น เอานิ่งเอา เอานิ่งเอา เอา เอา
ตรงนี้ด้วยดิ
นี่ครับ ถูแรงๆเลยลูกสองมือเลยจับสองมือถู สุดยอดเลยครับควานน้อยของเรา สนุกไหมครับ
สนุก
นี่ครับ เด็กถ้าชอบการเลี้ยงช้างเขาทำอะไรเขาก็จะสนุกนะครับ ถ้าเขาไม่ชอบเราบอกให้เขาทำเขาก็บอกว่าไม่สนุกนะครับ เนี่ยความชอบของน้องออนิวนะครับนี่มาตรงนี้นะลูกนี่ ข้างบนเนอะถูลงข้างล่างขัดลงมาข้างล่าง นี่ครับ พออาบน้ำพอดีนะครับน้องออนิวก็ได้อาบน้ำด้วยนะครับ สนุกทีเดียวครับ เอามาถูลูกตาให้ครับชมพู่หน่อย เอาจุ่มไปจุ่มแชมพูกันลูก เอาลูกตาเอา
และ
ถูแรงๆถูไม่ถึงบ่เอา
ควร ตัว
ตดด้วยนะครับ สาวน้อยของเรา มานี่อ่ะมานี่เดี๋ยวพ่อจะขัดตรงนี้ให้ก่อน นี่นะครับ เป็นการบำรุงคนเขานะครับ ครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ติดตามชมนะครับผม วันนี้ก็ มาขัดเนื้อขัดตัวให้สาวน้อยของเราครับ นี่ครับเข้ามาชมนะครับ ผิวจะได้สวยๆนะครับ
หนูล้างให้นะ
เราลาดลงมาเลยครับ เอา นี่นะครับ เราก็ ลงแชมพูให้เขาเสร็จแล้วครับ นี่ทำแบบนี้ลูกมานี่สิ
มันทำยังไง
นี่
อ๋อ
นะครับ
มันต้องบีบ
เราก็จะล้างแชมพูออกนะครับ ให้เนื้อตัวเขาสะอาดนะครับสาวน้อยของเรา มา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  เอาอะไรลูก
หนูจะล้างชมพู่ ล้างให้ชมพู่ด้วย
เอา
เย้นี่เลย
คุณล้างช้างได้เสื้อเกงไม่เปียก
โอ้ไม่เป็นไร
ถอยถอย ถอย ครับ เอานิ่งเข้า เดี๋ยวเรา มีน้ำส้มนะครับกับนมไวตามิลไว้ให้น้องชมพู่กินนะครับเดี๋ยวล้างเสร็จเดี๋ยวเราไปชมครับผม
อุ้ย
นี่แหละครับผมเอาอันนี้สวัสดียังครับ
ครับ
นี่ครับมีอะไรมาให้น้องชมพู่วันนี้
น้ำส้มกับนมครับ
นมจะให้อันไหนกินก่อนลูก
ให้นมกินก่อนด้วยกัน
จับอย่างนี้นี่ เดี๋ยวเราให้นมนะครับ เดี๋ยวมาให้นะครับจับอย่างนี้จับอย่างนี้ ให้นมก่อนนะ เอาชมพู่สวัสดีข้าวก่อนเลย ย่อขาก่อนเสียงดัง เสียงดังครับ ไม่มีเสียงครับยังเคี้ยวอาหารอยู่ เก็บดีๆ มาดูนะครับชมพู่จะ ปะฮีฮี มาเดี๋ยวให้นมกินก่อนนะครับ เขาจะเปิดนมได้ไหม ลื่นลื่น ลื่นอีกแล้วครับ เมื่อกี้ลื่นนะครับชมพู่มานี่อ๋อ นู่นเอาไปให้ตรงนู้น ชมพู่จับแล้ว มาดูนะครับ
มันจะปิดมือ อุ้ยนมหก ในขวด ในขวด
<laughs> นี่ครับคายขวดออกมาแล้วครับโอ้
เริ่มกินนี้
มากินนะครับสาวน้อยของเรา
ยกขี้ช่อง
เก็บมาเก็บขวดมา
เก็บขวดแล้ว
เก็บมา มา เก็บมา
เก็บมาเร็วๆเอา
เก็บ เก็บมาเก็บ
เก็บเร็ว
เก็บเก็บใส่เลยปะ
ใส่เร็ว
เก็บใส่บนสูง เอาให้เอานิ้วเอานิ้วเก็บ เก็บจูนมวย เก็บเก็บเอา นิ้วจับเอา เอาไปใส่ขยะลูก เอาไปทิ้งเอาไปออกไปก่อน นี่ก็เหลือน้ำส้มนะครับ หมดแล้วนะครับน้ำส้มของเรา เรียบร้อยครับ
เร็วๆเอาขยะทิ้ง เร็ว
มาแล้วครับ มา เก็บมา เก็บ เก็บ เอามานี่เอานี่รับขยะ
มาแล้ว
ขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่าด้วยเลยเสียงด้วยชมพู่ ย่อขาเสียงด้วย ย่อขาสวยๆ เอานิ้วเข้าไปจับหน่อย
ครับ จ้า
นู่นไปกอดขาหน่อยเร็ว
กดช้าหน่อย
ทางนี้มาทางนี้
กดตรงนี้
บนสูงบนสูง เดินไปเลย เฮานิ่งเฮา นี่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจช่องพรามซับน้องชมพู่ด้วยนะครับ เอานี้สวัสดีครับก่อน
ครับ
ชมพู่สวัสดีค่ะเร็ว ชมพู่สวัสดีค่ะสวยๆย่อขาด้วยลูก นี่ครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม